ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดและเปิดเรื่องมาตอนนี้ทางด้านสื่อคุณมันได้กล่าวไปว่าว่ายังไงนะเมยเฉาเฟิงอยู่ระดับห้าขั้นสูงสุดแต่ไม่สามารถสังหารซูอันได้อย่างนั้นหรือในระหว่างนั้นแม่นางซูเวนเอ๋อได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าว่ากันว่าในวันนั้นซูอันได้อยู่กับครูใหญ่เจียงสื่อคุณที่ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็รู้สึกโมโหกับอาจารย์เจียงยิ่งนักชายชราก็ได้กล่าวไปว่าคุณชายอย่าได้โกรธเกรี้ยวเรื่องนี้ไปเลยในไม่กี่วันแดนลับก็จะเปิดออกมาแล้วก็จะมีโอกาสที่สังหารตัวของมันอยู่แม่นางซูเวนเอ๋อนางก็ได้กล่าวไปว่าข้าก็สามารถสอบเข้าร่วมการแข่งขันในฐานะนักเรียนข้าก็สามารถที่ลอบสังหารซูอันได้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามสื่อคุณก็กลับไม่มั่นใจในความสามารถของนางเลยแม้แต่น้อยเพราะนางได้ล้มเหลวมาตั้งหลายครั้งมากแล้วนางก็ได้กล่าวไปว่าได้โปรดเชื่อใจตัวของข้าข้าสามารถที่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกและก็สามารถที่ทำให้ความทรงจำสับสนได้เช่นเดียวกันขอเพียงแค่ตัวของข้าสามารถที่เข้าใกล้ซูอันได้นั้นก็จะปรากฏโอกาสที่สังหารตัวของมันเช่นเดียวกันเมื่อสื่อคุณได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสินใจที่ให้โอกาสนางอีกครั้งแต่ทว่าฉากได้ตัดมายังสถาบันหมิงเหยวสถานการณ์ในตอนนี้เหล่าผู้คนมากมายได้มุ่งหน้ามารวมตัวกันเพื่อที่มุ่งหน้าเข้าไปยังแดนลับตอนนี้ระหว่างนั้นจู่ๆเหวยซัวได้ปรากฏตัวออกมามันก็ทำให้ซูอันรู้สึกแปลกใจไม่น้อยว่าเหวยซัวจะมุ่งหน้าไปยังแดนลับด้วยอย่างนั้นหรือมันก็กลับไม่ใช่แบบนั้นเหวยซัวการที่มันได้มายังสถานที่แห่งนี้มันต้องการที่จะแอบส่องสาวงามเพียงเท่านั้นระหว่างนั้นจู่ๆหญิงสาวงามมากมายก็ได้ปรากฏตัวออกมามันก็ทำให้มีหญิงสาวผู้หนึ่งที่ปรากฏตัวออกมาเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าตัวของนางก็คือผู้ที่แม่นางสวินเอ๋อได้ปลอมตัวมาเหล่าผู้คนมากมายก็ต่างจับจ้องมองไปที่ตัวของนางเช่นเดียวกันและดูเหมือนว่าตัวของนางก็คงจะเป็นสาวงามคนที่สิบบุคคลลี้ลับที่สุดในบันทึกของสาวงามตอนนี้ระหว่างนั้นจู่ๆซูอันก็กลับได้รับแต้มความโกรธจากสาวงามผู้นั้นก็ทำให้ซูอันได้รับรู้ทันทีว่าตัวของนางก็คือเฉียวเสี่ยวอิงซูอันก็กลับคิดในใจว่าตัวของนางได้ปลอมตัวเป็นสิบสาวงามและยังคงปลอมตัวเป็นสาวรับใช้ดูเหมือนว่าตัวของนางจะเสแสร้งเก่งยิ่งนักในตอนนี้เริ่มการทดสอบของแดนลับแล้วอาจารย์เจียงได้กล่าวไปว่าในแดนลับตัวของข้าได้ซ่อนธงเอาไว้หากว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถหามันได้พบจะได้รับรางวัลอย่างงามจากสถาบันผู้คนมากมายก็ต่างตื่นเต้นกับเรื่องนี้อาจารย์เจียงก็ได้กล่าวเตือนแต่ว่าพวกเจ้าอย่าเพิ่งดีใจมากเกินไปในแดนลับปรากฏความเป็นอันตรายที่อันตรายถึงชีวิตบางครั้งพวกเจ้าอาจจะตายลงในสถานที่แห่งนั้นอย่างไรก็ตามข้าจะให้ยันพวกเจ้าไว้เพื่อที่พวกเจ้าจะสามารถยืนหยัดต่อไปได้ตราบใดก็ตามที่พวกเจ้าได้ใช้มันพวกเจ้าก็จะสามารถกลับมายังสถานที่แห่งนี้ได้แล้ว แต่ก็ยังคงปรากฏข้อยกเว้นอยู่ในการสอบในครั้งนี้อาจารย์จูก็ยังมุ่งหน้าเข้าร่วมไปเช่นเดียวกันทุกคนก็สามารถให้ตัวของเขาเป็นผู้นำได้อยู่แต่มันก็ไม่มีผลตอบรับอะไรเลยทั้งด้านสื่อคู่ในตอนนี้ก็ได้กล่าวไปว่าพวกเรามาตั้งทีมกันเองซะยังจะดีกว่าและมันก็ได้ปรากฏผู้คนมากมายที่ดูเหมือนว่าจะเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้และดูเหมือนว่าซูอันจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้เมื่ออาจารย์เจียงได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสินใจที่กล่าวให้พวกเขาจะปรากฏเวลาเพียงแค่หนึ่งก้านธูปเท่านั้นในการเลือกกลุ่มตอนนี้ซูอันก็ได้กล่าวประกาศออกไปว่าในตอนนี้ปรากฏเด็กคนไหนที่อยากจะเข้าร่วมกลุ่มกับอาจารย์ซูหรือไม่ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสองและเปิดเรื่องมาตอนนี้เมื่อซูอันได้กล่าวแบบนี้ออกมาแต่ถือว่าก็กลับไม่ปรากฏผู้ใดต้องการที่จะเดินทางกับซูอันเลยแม้แต่น้อยซูอันก็เริ่มที่จะกล่าวชักชวนนี่ตัวของเจ้าต้องการที่ร่วมเดินทางไปกับข้าหรือไม่แต่ถือว่าเมื่อซูอันได้กล่าวชักชวนชายผู้นั้นก็กลับปวดท้องขึ้นมาทันทีชายคนนั้นก็ปฏิเสธซูอันไปซูอันก็เริ่มที่กล่าวชักชวนหญิงสาวร่วมเดินทางไปพร้อมกันหญิงสาวตัวนั้นก็ตอบสวนกลับไปว่าแม่ของข้าได้บอกข้าไว้ไม่ให้ข้าคุยกับผู้ชายคนไหนแล้วก็วิ่งออกไปในทันทีซูอันที่พยายามที่เข้าไปกล่าวชักชวนชายอีกคนแต่ก็ต้องพบว่าชายคนนั้นก็ตอบปฏิเสธกลับมาเช่นเดียวกัน โดยที่เขาได้กล่าวว่าจงออกไปไกลๆจากตัวของข้าสาในวันนี้ตัวของข้าไม่สามารถแตะต้องคนที่ใส่ชุดสีขาวได้เลย อย่างไรก็ตามในตอนนั้นจู่ๆแม่นางจีเสี่ยวซีก็ได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่างั้นตัวของข้าจะอยู่กลุ่มเดียวกันกับท่านชายหนุ่มที่อยู่บริเวณแถวนั้นก็ได้กล่าวไปว่าแม่นางตัวของเจ้าจงคิดให้ดีมากกว่านี้การที่อยู่ข้างกายตัวของเขาจะเป็นอันตรายเกินไปแล้วเพราะนี่ถือว่าตัวของเขาอยู่เพียงแค่ระดับสามเพียงเท่านั้นจะสามารถปกป้องเจ้าให้ปลอดภัยได้อย่างไรในตอนนี้เจ้าจงมาอยู่กลุ่มเดียวกันกับข้าซะเถอะนางก็ตอบปฏิเสธกลับไปและกล่าวไปว่าต้องขอบคุณในความหวังดีของทุกคนแต่ถือว่าข้าเชื่อมั่นในตัวของอาจารย์ซูยิ่งนักแน่นอนจะไม่ปรากฏปัญหาระหว่างนั้นจู่ๆแม่นางเจิงตันได้ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าในตอนนี้ข้ามีบางสิ่งบางอย่างที่จะพูดคุยกับเจ้าเป็นการส่วนตัวซูอันก็ได้กล่าวไปว่าเจ้ามีเรื่องอะไรอยากจะคุยอะไรกับข้าข้ามีภรรยาแล้วจะมาพูดคุยเพียงลำพังแบบนี้มันคงจะดูไม่ดีละมั้งนางก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าจงระวังตัวไว้เมื่อได้เข้าไปแล้วปรากฏคนที่คิดที่สังหารตัวของเจ้าเมื่อกล่าวจบนางก็เดินจากไปทันทีแต่ก่อนที่จะออกเดินทางเข้าสู่แดนลับแม่นางชูหลันก็ได้กล่าวให้ซูอันจงระวังตัวเอาไว้ก็เนื่องจากว่าข้างในนั้นมันปรากฏสิ่งที่อันตรายมากเกินไปซูอันก็ได้กล่าวไปว่านี่ตัวของเจ้าเป็นห่วงข้าอย่างนั้นหรือแต่ทว่าแม่นางชูหลันก็ได้เกิดอาการหน้าแดงขึ้นมาในทันทีซูอันก็ได้กล่าวไปว่าเจ้าจงวางใจซะเถอะสามีของเจ้าโชคดีจะไม่เป็นอะไรอยู่แล้วหากว่าเจ้าต้องการที่ช่วยเหลือตัวของข้าเจ้าจงช่วยข้าตามหาบัวมายาไร้ร่องรอยซะเถอะนางที่ได้ฟังแบบนั้นนางก็ไม่เข้าใจเลยแม้แต่น้อยว่าทำไมซูอันจะต้องเอาสมบัติที่ล้ำค่าแบบนั้นมาทำไมแม่นางจีเสี่ยวซีก็ได้กล่าวไปว่าท่านพ่อของข้าให้ตัวของเขามุ่งหน้าไปตามหาสิ่งนั้นเพื่อมารักษาอาการเจ็บป่วยของเขาอาจารย์ใหญ่ก็ได้เข้ามากล่าวออกไปว่าตัวของเจ้าจงดูแลนางให้ดีอย่าให้ผมของนางร่วงแม้แต่ปลายผมไม่งั้นตัวของเจ้าไม่ต้องกลับมาด้วยคำกล่าวนี้ก็ทำให้ซูอันรู้สึกสงสัยยิ่งนักว่าทำไมตัวของนางถึงได้เข้มงวดขนาดนี้นี่พวกเจ้าปรากฏสิ่งใดที่เกี่ยวข้องกันอย่างนั้นหรืออย่าบอกนะว่านางก็คือแม่ของเจ้าอย่างไรก็ตามในตอนนี้เราจะรับรู้ว่าอาจารย์ใหญ่ก็คือน้าของแม่นางจีเซียวซีนั่นเองเมื่อทั้งสองกำลังจะมุ่งหน้าเข้าไปในแดนลับในตอนนั้นซูอันก็ตัดสินใจที่จะกล่าว bye bye คุณป้าในทันทีและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนติดตามตอนต่อไปเพียงเท่านั้น